โอเค โอเค
มาน้ำด้วย
อย่างนี้ละ
สายหื่นยังไงไม่รู้ดีเนี่ย
Hero.
ของอาจารย์เขาได้แรงบันดาลใจมาจากหญิงสาวกรรมกรที่ทำงานก่อสร้าง เหมือนพวกแบบเรือนร่างรูปร่างอะไรอย่างเงี้ย
ไปถ่ายไว้
วันเดียว 1,000 บาท นี่มันมีสองส่วนครับส่วนผมเป็นเรื่องอาหารส่วนด้านหน้าในห้องอาหารเนี่ยมันเป็นส่วนของกับ museum เขาเป็นผู้ออกแบบและตกแต่งให้ ส่วนเรื่องหน้าตาอาหารเองนี่ผมก็ create ขึ้นเองแล้วก็ทำให้มัน mix กับ match กับตัว museum ด้วยครับ มันก็เลยออกมาเป็น ตัวกำแพงแก้วร้านอาหารตัวนี้ครับง่ายๆก็คือว่าอาหารทุกจานนี่คือเรา ปลูกฝังกันด้วยใจคือใส่ใจทุกอย่างในตัวอาหารครับ
มีในเชียงใหม่นี่มีร้านอาหารประเภทนี้ไหมคะ
มีครับแต่ว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ตัวผมส่วนตัวผมเองเวลามีลูกค้าถามว่าวันนี้ร้านคุณปิดแล้วมีร้านไหนให้แนะนำไหมเราก็ค่อนข้างจะตอบยากอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าอาหารไทย มีหลายร้านครับแต่ว่าเอกลักษณ์ของแต่ละร้านไม่เหมือนกัน อย่างตอนนี้ถ้ามีคนถามผมว่าอาหารเหนือที่ไหนอร่อยผมก็ค่อนข้างจะตอบยากเพราะว่าเราแนะนำเข้าไปถ้าไม่อร่อยจริงเราก็ เสียชื่ออยู่เหมือนกันครับ
ทำไมต้องกำแพงแก้วครับ
เป็นชื่อที่เขาตั้งให้เพราะว่าด้านหน้ามันคือกำแพง แก้วเราอยู่ที่สันกำแพงด้วย
อืม
ฮะ
แล้วจบ
มีในเมนูมีหลายเมนูเหมือนกันนะครับก็มีเริ่มต้นเนี่ยผมจะเป็นปลาแห้งแตงโมมาห่อแล้วก็มีมัสมั่นที่เป็นสูตรโบราณเฉพาะ ส่วนอบเนื้อกุ้งเหลาเนี่ยมันเป็นเฉพาะเลยของที่บ้านจะหาที่ไหนทานไม่ได้แต่วันนี้เราก็ยังไม่ได้เสิร์ฟไม่มีโอกาสลองมาทานดูนะครับ
พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย MAIIAM นะคะก็ก่อตั้งขึ้นโดย คุณ ศรีบุญนาคนะคะคุณชอมมิเชลโบเดเล่แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณเอริกบุญนากูสนะคะทั้งหมดนี้คือท่านเหล่านี้ค่ะต้องการจะส่งต่อแรงบันดาลใจแล้วก็ส่งต่อถึงพลังของงานศิลปะที่จะสามารถ สร้างแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆได้นะคะแล้วก็ คอลเลกชันที่นี่นะคะก็จะมีทั้ง permanent collection แล้วก็เป็น rotate exhibition นะคะ คอลเลกชันที่อยู่เป็นคอลเลกชันถาวรก็จะมีการจัดแสดงประมาณ 2 ปีนะคะส่วนคอลเลกชันที่เป็นหมุนเวียนเราจะหมุนเวียนทุกๆ 4 เดือนนะคะเพราะฉะนั้น 4 เดือนเนี่ยมาที่ MAIIAM ก็จะใหม่เอี่ยมตลอดแล้วก็คือ เขาก็อยากจะมีงานหลายๆประเภทเพราะว่าที่นี่เราแสดงงานศิลปะที่เป็นแบบร่วมสมัยนะคะแล้วก็เราอยากจะแสดงให้เห็นว่าการศิลปะแบบร่วมสมัยเนี่ยมีหลายประเภทนะคะอย่างงาน 2 ครั้งแรกที่ผ่านมานะคะครั้งแรกก็จะเป็นงานเกี่ยวกับวิดีโอนะคะศิลปินก็คือคุณ เจยอภิชาติพงศ์วิรเศรษฐกุลนะคะ ก็จะมีการแสดงที่เป็นวิดีโอ ส่วนงานที่ 2 ที่เพิ่งจบไปนะคะ ก็จะเป็นงานของอาจารย์คามินเลิศชัยประเสริฐ ก็จะเป็นงานที่มันเป็น paint งานปั้น แล้วก็งานที่กำลังจะมาถึงนะคะ ก็คืองานมองอาร์ตดูสไตล์นะคะ ก็จะมีการ วางงานมองอาร์ตก็คืองานศิลปะ แล้วก็ดูสไตล์ก็คือเรื่องของแฟชั่น เอามาจัดเรียงร้อยเข้าไปด้วยกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะทางผู้ก่อตั้งอะค่ะตัดสินใจเลือกเชียงใหม่เป็นที่ ตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยเมื่อเขาเลือก <laughs> จริงๆต้องบอกว่าผู้ก่อตั้งค่ะสะสมงานศิลปะมากว่า 30 ปีแล้ว แล้วก็สุดท้ายเขาได้พบว่าศิลปินที่เขาสะสมคอลเลกชันทั้งหมดอะค่ะ ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ แล้วก็เพราะฉะนั้นเชียงใหม่ก็น่าจะเป็นเมืองที่สามารถ เปิดรับอะไรใหม่ ๆ ได้ แล้วก็ เขาก็เชื่อว่าศิลปินมาอยู่มันก็ต้องมีอะไรดีนะแล้วก็เส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นวัฒนธรรมนะคะ เชียงใหม่สันกำแพงสายเก่า แล้วก็มีพื้นที่ที่เหมาะสำหรับ เปิด เป็น museum นะคะ